นี่เลย ชุดหน้ากาก เหมาะมากสำหรับเด็กตัวเล็กนะคุณแม่เอาไปเล่นกับลูกนะ ชุดหน้ากากแสนสนุกสมมุติเป็นได้ทุกสิ่งนะคุณแม่ อันนี้เราก็ขายดีเหมือนกันนะ เป็นหนังสือกิจกรรมที่น่ารักน่ารักนะครับคุณแม่ ตอนนี้เรามี3เล่มนะ มีก็คือเรื่องเอ๊ะลูกอยู่ไหนเล่นยังไงคุณแม่กลางมาอย่างนี้เลย เอ๊ะลูกอยู่ไหนนี่จะไปเกี่ยวกับสัตว์นะครับผมนี่เลย เอ๊ะลูกอยู่ไหน นี่ตัวอะไร นี่อย่างนี้คุณแม่กระต่าย เอ๊ะลูกอยู่ไหนนี่ตัวอะไร น้องลิงใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะลูกอยู่ไหนนี่ตัวอะไรแพนด้าใช่ไหมเอ่ยลูกก็จะตอบใช่จ้าใช่ค่ะ ตะล็อกต๊อกแต๊ก นี่เป็นแนวแฟนตาซีนะคุณแม่นี่เลย ตะล็อกต๊อกแต๊กนี่ใครนี่ใครนี่ตัวอะไร นี่เลย แบบนี้นะคุณแม่นะล็อกต๊อกแต๊กนี่ใครนี่ตัวอะไรซานตาคลอสใช่ไหมเอ่ยแบบนี้เลยคุณแม่เป็นบอร์ดบุ๊กนะคุณแม่อันนี้ทนทานที่คุณแม่ถามหากันเยอะเลยที่เป็นบอร์ดบุ๊กอ่ะ เนี่ยทนทานมากคุณแม่แข็งนะคุณแม่นะนี่เลยเล่นกับลูกอย่างนี้เลยอีกเรื่องหนึ่ง ปิงปิงหนูจะแปลงกาย นี่ปิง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 หนูจะแปลงกายแปลงกายเป็นอะไรเจ้าหญิงใช่ไหมเอ่ย หน้าโหดอย่างนี้เป็นเจ้าหญิงได้ไงอ่ะคุณแม่บอก จะบอกเป็นนี่เลยเจ้าชายดีกว่าแบบนี้นะครับคุณแม่ครับ นี่นะครับคุณแม่หนังสือ หน้ากากชวนเล่นกับลูกนะครับผม หน้ากากสมมติเป็นได้ทุกสิ่งนะครับผมเล่นกับลูกได้คุณแม่ เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆเหมือนกันนะอันนี้คุณแม่